เขาบอกว่า 1 เมษายน66นะครับกิจการจ่ายค่าเช่า 48,000 บาทนะครับสำหรับ 1 ปีนะครับโดยวันที่บันทึกเนี่ยบันทึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าโอเคนะอ่ะเสร็จแล้วเราจะเขียนเส้นไทม์ไลน์ครับเราจะเห็นเส้นไทม์ไลน์ของเราเนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ วันที่ 1 เมษายนคือวันที่จ่ายนะครับ1เมษายน66นะครับครบกำหนด 1 ปีนะครับก็จะเป็น 1 เมษายน67นะครับทีนี้เราก็ทำการแบ่งในส่วนของข้อมูลนะครับถ้าเป็นข้อมูลของปีนี้จะถูกเรียกว่าค่าเช่านะครับถ้าเป็นข้อมูลของปีหน้าจะถูกเรียกว่าค่าเช่าจ่ายล่วงหน้านะครับทีนี้เราก็จะมาหายอดเงินนะครับถ้าเป็นค่าเช่าเนี่ยนะครับเราก็จะคำนวณออกมาแล้วได้เดือนละ4,000นะครับในปีนี้เนี่ยจะเขาเรียกว่าใช้ระยะเวลาในการเช่าเนี่ย9เดือนนะครับก็จะกลายเป็นยอด 36,000ส่วนปีหน้านะครับค่าเช่าที่เราจ่ายล่วงหน้าไปเนี่ยจะเป็น 4,000 ในระยะเวลา 3 เดือนคือ 12,000นะครับอ่ะทีนี้พอเรารู้ข้อมูลแล้วนะครับเราก็จะทำการปรับปรุงเนื่องจากว่าวันที่เราบันทึกเราบันทึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าใช่ไหมแสดงว่าเราบันทึกเป็นค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าทั้งจำนวนซึ่งตามหลักบัญชีแล้วมันผิดนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยต้องมีการเขาเรียกว่ามีการเช่าของปีนี้ดังนั้นเราต้องบันทึกบัญชีค่าเช่าของปีนี้นะครับไม่ใช่การเช่าล่วงหน้าทั้งหมดนะครับเราเลยเดบิตค่าเช่านะครับในยอดที่เราคำนวณได้คือ36,000อันนี้เป็นค่าเช่าของปีนี้นะครับเดบิตค่าเช่าจ่ายเดบิตค่าเช่า36,000นะครับแล้วก็เครดิตค่าเช่าจ่ายล่วงหน้าที่เราได้บันทึกไว้เกินไปเลยนะครับบันทึกออก36,000นะครับก็จะเสร็จสิ้นเรียบร้อยสำหรับ